ดูดวง 12 นักษัตรในปี 2565 ดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้นะครับมาดูดวงกัน สำหรับชาวปีจอ ผู้ที่เกิดปีจอในปี 2565 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง มาว่ากันเลยดีกว่านะครับโดยทั่วไปแล้วถือได้ว่า ปี 2565 นั้นจะเป็นปีที่สดใส เป็นปีที่สดใสนะครับของชาวปีจอ สว่างมาทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นปีที่ท่านค่อนข้าง แก้ไขปัญหาอย่างฉับไว รวดเร็วนะครับจะเน้นความรวดเร็วฉับไวกระฉับกระเฉงนะครับทำอะไรก็รู้สึกมันจะมีความแข็งขยัน ราวกับว่าท่านได้โดบยามเป็นอย่างดีเลย นี่พูดตามดวงนะครับคืออุปมาให้ท่านเห็นว่าดวงของท่านนั้นค่อนข้างจะกระปี้กระเป๋านะครับในการทำกิจการต่างๆให้รุ่ร่วงไป มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเฉียบขาดนะครับสำหรับชาวปีจอ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการทำงานที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่นะครับ ชาวปีจอนะครับปีนี้ท่านจะทำได้ดีเลยแหละนะครับ ให้ระวังอุปสรรคบ้างนะในเรื่องของ ทำอะไรก็ตามจะค่อนข้าง มีอุปสรรคแต่อุปสรรคนั้น มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะคือมันจะทำให้ท่านเกิดประสบการณ์ชีวิต ที่ดีนะครับท่านจะได้เรียนรู้งานเรียนรู้ชีวิตเพิ่มขึ้นจากอุปสรรคที่ท่านพบเจอนะครับชาวปีจอเขาเรียกว่าอุปสรรคก็จะมาช่วยสอนนั่นเอง มาเรื่องของการงานบ้างดีกว่าปีจอนะครับ การงานของท่าน ถือได้ว่า จะเป็นที่ถูกใจนะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าท่านกระฉับกระเฉงนะครับที่พูดให้ฟังตอนแรก อันนี้ก็ เสร็จอันนั้นก็เร็วอันนี้ก็ได้ สั่งอันนี้ก็เอาสำเร็จไปหมดนะครับอันนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ก็ หลงรักเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ท่านจะ เจริญเติบโตก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีจากการสนับสนุนของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาดูเรื่องของการเงิน การเงินของชาวปีจอนะครับปีนี้ก็ จะถือได้ว่า ถ้าเป็นเงินที่มีการ มีดอกมีผลน่ะจะดีนะครับคือบางท่านอาจจะ เล่นหุ้นเล่นกองทุน อะไรก็ตามที่มันต้องมีดอกมีผลเนี่ย นะ มันจะเริ่มออกดอกออกผลที่ชัดเจนนะครับในปี 2565 นี้ บางท่านอาจจะไปลงทุนต่างประเทศ กองทุนต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับหรือซื้อหุ้น หรือแม้กระทั่งเงินฝากเนาะ เงินที่ เป็นค่าเช่า เงินที่เป็นผลประโยชน์ตอบแทนเงินปันผลอะไรแบบนี้นะ มันจะเห็นผลที่ชัดเพราะว่ามันจะมีหลายๆส่วนเนี่ยมาผนวกกันเนาะทำให้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับ มาเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพของชาวปีจอ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะเข้มแข็งเข้มข้น เข้มข้นแปลว่าอะไรก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกนะคือเหมือนกับว่า สุขภาพโดยรวมนี่ถือว่ามีพลานามัยดีนะครับ ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบ้างนะเช่น ตกจักรยานนะครับหรือว่าถูกของมีคมอะไรแบบนี้นะ ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไร มาดูเรื่องของความรักหรือหัวใจ นะครับเป็นอย่างไรนะความรักของท่านจะ ค่อนข้างขลุกขลักอยู่บ้างนะสำหรับชาวปีจอ เนื่องจากว่า มักว่าจะเป็นปัญหาของคนรอบข้าง อย่างเช่นญาติของคนที่เราคบอยู่เนาะก็มาสอดแทรกหรืออาจจะเป็นญาติเราก็ได้นะ ซึ่งทำให้ ความรักเนี่ยปั่นป่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นความมั่นคงเป็นหลักนะ ใครจะว่าอย่างไรถ้าท่านเชื่อว่าคนที่ท่านคบอยู่คือคนที่ ดีสำหรับท่านก็จงเดินหน้าต่อไปก็แล้วกันนะครับความรักก็จะค่อยๆคลี่คลายสว่างไสวขึ้น หลังกลางปีไปแล้วนะกลางปี 2565 ไปแล้วก็จะสว่างขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือดวงโดยภาพรวมๆนะครับของชาวปีจอ อย่าลืมว่าถ้าท่านชอบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา นะครับจะได้ มีข้อมูลเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ